ตรุษจีนปี 2567 ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ลอดมิตรยักษ์ใหญ่มหามงคล เสริมดวง เสริมบารมี แก้ปีชง รับโชคใหญ่ ตรงเทศกาลตรุษจีน ณ วัดโกช้ายเจริญธรรม ตำบลรางหวาย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2567 18 กุมภาพันธ์ พิธีตัดหวายลูกนิมิต กลางคืน ชมมหรสพสมโภชครบวงจรตลอดงาน 9 กุมภาพันธ์ สนุกสุดมันกับลูกทุ่งทวายไหล
พี่เป็นคนจน หน้ามนต์หรือจะรักพี่
10 กุมภาพันธ์ พบกับน้องกีตาร์ศึกวันดวลเพลง
จำได้บ่อายจื่อได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องแดนธรรมถิ่นภู
11 กุมภาพันธ์ พบกับน้องแอมชนทิชา
สาวบ้านขันสูงชานุมานอำนาจเจริญ
12 กุมภาพันธ์ พบกับเส้นเล็กอาสยาม
อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติม
13 กุมภาพันธ์ พบกับรำวงชาวบ้านย้อนยุคออสโฟเอสแบบเต็มวง
ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็น
14 กุมภาพันธ์ สนุกสุดมันกับลูกทุ่งทวายไลท์
อย่าได้กับตัวมาชิดไกล
15 กุมภาพันธ์ พบกับน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
ลาลาลา ลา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 มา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 
16 กุมภาพันธ์ พบกับพระเอกลูกทุ่งไผ่พงศธรแบบเต็มวง
อ้ายต้องเฮ็ดโตแบบใด รู้สึกแบบใดบอกเด้อพี่จะ
17 กุมภาพันธ์ พบกับสาวดอกหญ้าลูกทุ่งเสียงหวานตายอรไทย
มาฮักมาห่วงน้องยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นยังตอน
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพมีตัดหวาย ติดต่อสอบถาม ท่านพระใบดีกานรงค์ยติโก เจ้าอาวาสวัดโกชัยเจริญธรรม โทร 080 024 6084 080 024 6084 ติดต่อจองมีดตัดหวายได้ที่คุณอนุรักษ์คำกังวาน 063 657 9312 สามารถโอนปัจจัยร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาผ่านธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี 0202 3180 5860 ชื่อบัญชี วัดโกช้ายเจริญธรรม เปิดจองร้านค้าวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ติดต่อสอบถามได้ที่สทชาญ 065 610 3585 065 610 3585 อย่าลืม 9-17 กุมภาพันธ์ 2567 มาเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดโกช้ายเจริญธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลสถานที่กว้างขวางการเดินทางสะดวกสบายเส้นทางกาญจนบุรีอู่ทอง search Google หาง่ายงานนี้พระใบดีการณรงค์ยติโกเจ้าอาวาสวัดโกช้ายเจริญธรรมข้าราชการคณะกรรมการวัดและชาวบ้านร่วมใจกันจัดงานทางวัดจัดเอง
ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมายอันใหญ่ยิ่ง ทั้งหญิงชายจำอย่าคลายความสำคัญ ลูกนิมิต ดังจิตใจ โบสถ์อยู่ใน ต้องอยู่นั้น สาธุชน คนทุกชั้น ทราบความกัน ทั้งไกลไกล ใบเสมามีแปดทิศ ลูกนิมิต ก็แปดใบ ใบที่เก้าเขาเอาไว้ ที่กลางใจ ของโบสถ์กัน ลูกนิมิต